มาเฉลิมฉลองน้ำกัน
จ้า ใช่ละลูกข่อยข่อยไปเอาลูก
เอานั่ง
หมอลำเรื่องต่อก่อน
เอานั่งนั่งเก้าอี้สิล่ำไปฟัง
สิมาลำให้พี่น้องฟัง
นั่งนั่งนั่ง
ยายนี่แหมช่างบ่เห็นอกเห็นใจคนป่วยแต่ฮะนี่
ไม่หยังอ่ะ
เอาเก้าอี้มาจะได้สิมานั่งผู้เดียว เอามาข่อยสินั่ง
นั่งบ่ได้ข่อยเอามาเอง
เอา
เอา
เฮ็ดจะได้ข่อยจังสิได้นั่งฮะนี่
เจ้าอยากนั่งบ่ที
อยากนั่งหั่นแหล้ว
ข่อยเห็นใจคน
เออ
คนป่วยเป็นบ่เจ้า
จ้า
เอาแบบนี้กับเจ้าสนะข่อยนั่งสั้นสอง
เอาชั้นสองมันดีจังได
อันนี้สั้นหนึ่งนี่สั้นสองสั้นสองมันดีอยู่ยังวะมันเห็นสัตว์ก็มู
เออ
เห็นหลายเห็นแก้ง
เฮ็ดจังได
ขันข่อยชนะข่อยต้องนั่งสั้นสองขันข่อยแพ้ข่อยนั่งสั้นหนึ่ง
เอาได้เลย
อ้าวโอ้ซับ
นานข่อยชนะ แต่ว่าเชิญชั้นหนึ่งนั่งก่อน
เอาชั้นบน
เอาล่ำบัดนี่
ชั้นสองก็นั่งตามระดับ รับไม่ฟังเป็นเรื่องเป็นเล่า
จ้า
เอามาจะ
ห่วยผู้ใดมาจะใส่อีกบัด
ไปโน่บ้านี่
ไม่หยังอ่ะ
มาเด้อจ้าเด้อมาถือซอยนะเปียงเนี่ย
เอามาขายของ
จ้ามาขายของ
มาขายหยังล่ะ
ขายมันขายเพียกพระท่านตัว
ขายมันขายเพียก
จ้า
มีประโยชน์หยังแน่
อ้าบ่เคยได้ยินสิเพิ่นว่ากินมันนี่ตาเปียกกินเพียกของท่านพะนะ
ว่าจังไดก่อ
กินมันตาเปียกกินเพียกของท่าน
โอ้กินมันตาเปียก
จ้า
กินเปียกของสั้นว้าโอ้ยกูคือมักแน่เจื้อนเบิ้นว่าเอา
มันสิไปห่วงอีหยังสั้นๆเดียวเนี่ยขันอยากสั้นก็คือบ่กินกาแฟเช็คอินนั่นน่ะ
โอเตีย
โพดพ่อเนี่ยสิลูกสิไปสิมาก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
เออสีเบิ้งดอกไปเนี่ยเอานั่ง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 
ตายตัวไปขายบ่งไม้แม่แม่ค้า
จะบ่เอาติ
บ่บ่มีผู้ใดซื้อหรอก
โอ้ยไปขายหมดเลยเอารับไม่ฟังวงเวียนชีวิตตอนใต้ฟ้ากทม
จ้า
ตอนอวสานของทองเรือง
จ้า
อัตจันใจกุ้งพุ่งบ่มีสั่งมาบ่จอย
เอา
ปากกระต่ายหางแปะแปะแท้กระต่ายหางกอบกอมสั่งมาปลอมนางเป็น พ่อก็ไปเอกในทองเรืองครับ
มาละอุ้มน้องมาลูก
โอ้
หมอล
ไม่หยังอ่ะ
โอ้มันยังนอนปัดเนี่ย
โอ้ย
ำเอาไม่หยังอ่ะ
สิล
เอาสิล่ำบ่นั่น
เออ
โอ้ยว่ามันสิตาย
เอาคือวางสั่น
เอาคนสิตายในห้องโอ้ยโอ้ยดิ
สิตายในคนที่ล
โอ้ยแต่ว่าบ้านข่อยคันสิตายอีหลีนี่บ่โอ้ยดิ
เฮ็ดจังไดสั่น
มิดอีหลีเลย
เอาล
ำโอ้ยพ่อแม่เอ้ย
ำเท่าปันนี้ยังเอิ้นหาพ่อหาแม่อยู่
เอาคุณพ่อคุณแม่เนาะ
เดี๋ยวอันที่ยางมาตามหลังตามก้นเนี่ยเป็นผู้ใดเนี่ย
ลูก
ลูก
เออนี่พระเอกพ่อนี่กุมารทั้งสอง
กูมัน
เออ
โอ้ยกูอยากหัวเป็นภาษาอิรักอิหร่านนี่กูมัน
หัวแบบใด
หัวจังได
แอบแอบ
โอ้
โอ้ยหน้าให้คือเขียดตะปาบอยู่
ตอนนี้มาถึงลาน
เออ
ห้องอาหารบนเมียอยู่เห็นตั้งแต่ปิดประตูคนกะกลับตาบ้านเลยจ้าตันต่อลูกสาว
ใส่ลูกสาว
ลูกสาวกับลูกชาย
โอ้ลูกสาวกับลูกชาย
อันนี้ตู้ตาตอมแต้ม
อันนี้นี่ก็จักดังแมบได้ไผดอกแมบคักแมบแน่
ดังมันบ่ท่านโป้ง
เอาป่านนี้น้อแม่เจ้า คงเข่าบอนนอนหลับคำเอ้ยไฟกระดับพ่อสาโหลว่าสองมั่วบ่เห็นปืน
เอา
ลูกกระปอ แม่
รับจะได้จังบ่ออกศีล
หวยลืมตัว
หมอลำขอนแก่นต้องมีศีลตัว
โอ้ยลูกกระปอได้มายืนเล่จ้องตาเหลียวมองใจเวว่า
ไม่หยังเวว่า
ปาดออกศีล มักตลอกศีลนี่แหละเป็นบ่เจิ้น
เอา
โอ้ยลังอยู่ซื่อๆบ่ได้ที่บ่ต้องไปออนซ่อนศีลเขาหรอก เบื้องแต่ตาจะไปออนซ่อนคักปานนั้นว่าตายซะนอกกูเนาะ
อ้าว คอยบอนซ่อนกันได้สนามเอานั่ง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 โอ้
นั่งก่อนดีๆได้ไหม เอา
อ้าวมาแค่น โอ้ยอกสิเพ่ปวดเล่าหนาวห้อนบ่พรคาย วาสนาคงบ่หูวายกับลูกมาหาวาสนาเมียรักให้ตื่นนอนสะเดาเจอ
ห่วยไม่หยังสะเดาเจอ
สะเดอเจ้า
โอ้หมอลำกลับตัวนี้แหม
ครับปั่นซื้อเลข
หูบ่นอว่าลูกเข้าหิวขี้
โอ้ย หิวเขา
โอ้ย พ่อเมียมันหลุยลูกพ่อ
เดี๋ยวบางหนาพอมันคืออยู่คือแนวกินขี่อยู่
ไม่เอาไม่น่ากิน โอ้ยหูบ่นอว่าลูกเข้าหิวเข่าเทิงหนาวจนสันเจ้าคงบ่นึกฝันลืมสนิทบ่คิดพ่อหน่อยทอเม็ดงา ปล่อยลูกเป็นกำพร้าแม่ยังบ่
อีกแล้ว
ปล่อยมาจาก
ปล่อยลูกเป็นกำพร้าแม่ยังบ่ท่านตายบ่เสียได้ความรักที่เธอสาบานไว้ นอนกกให้เถียงหน้าห่างอายกับนางเคยไปนางบัดที่เจ้าเป็นยังก็จะมาปล่อยพี่ถิ่มวางไว้ให้เลื่อนลอยให้ลอยเลียนเฮ้ย
โอ้ พ่อต้องไปห้องน้ำเขา
โอ้โห เด้อนางเด้อ
อีพ่อ มองนี่บ่มองอีแม่เขาเฮ็ดงานนะ
แม่นาลานี่ละห้องอาหารนี่ละ
น้องก็บ่ทันได้กินนมอยู่
แถวซอยปากขนงเนี่ยละ
เจ้าบ่มีนมให้มันกินติ
นี่ยังมันมีแปะๆนึง
นมพอมึงก็ซ้ำกับบักเห็บหมาละ
มึงก็จะเลี้ยวบังกูคักหลาย ปากว่าสั่นน้ำลายเป็นฟอดกวนปากอีปู
อย่าว่าน้อง
ที่บ่ว่าอีหยัง
เอิ้นหาแม่มาละ
อีแม่ อีแม่มาเอาน้องแน่ก็ปวดแขน
สงสัยเอิ้นนางเอกนี่เนาะ นางเอก
เดี๋ยวนี้เดือกสักใส่พ่อไก่ขันกก วาสนาเอ้ยป่านใดน้อยจังสิลูกตื่นมาหาผัวกับลูกนะวาดลูกหิวเข่า นั่นตูตะตอมแต้มตัวลูก มีแต่ต่อเต่า
นางเอกสิออกมาเด้อบัด
อุ้ย โตใหม่สิออกมาแล้ว
แม่น
นางเอกจะมา
บ่เฒ่าแบบนี้หรอก
วาสนาได้ยินแกง แสลงใจได้มา
ออกกล้องไหน ออกกล้องไหน ออก
ออกทางนี้ ทางนี้
ตาเหลียวมองลอดผ้าม่าน ใจสะท้านสั่นสาย
ทางออก ทางนี้ ทางออก
อยู่ไสล่ะนี่
เบิ่งแล้วคือจังอาย ชายพี่บุญจันทร์
โอ้ นางเอก
มึงบ่ต้องติงคิง นั่งเบิ่งซื่อๆ บ่อ่อนซ้อนเขาปานนั้นก็ได้ดอก
โอ้ ท่านี่คือฤาษีบดยาแต่ว่า
มีเรื่องหยังสำคัญ จังรอหามาพ้อง
อีแม่
คือผู้งามกว่าเก่าแท้
โตฉันพ้องมองผู้ความเอ็นดูแก้มสังเวช ย่านแต่เกิดเหตุหายเขาเห็นหูสิบ่ดี
ว่าหยังเนาะ
คันเป็นลักษณะนี้เฮียหลีพี่สิสงสัย
เป็นหยังไม่เฮา
ย่านเขาเห็นความในสิคมไปแถลงสี
ไม่เบิ่งแบบ
สูเป็นไผจังมานั่งอยู่หน้าร้านกูนี่ฮะ
โอ้ย เป็นคนเบิ่งได้เนี่ย
เอา
กูต้องข่อยมาเบิ่งหมอลำ
เอาบอก
พี่แม่หมอลำแม่
เอา
อันนั้นคนเบิ่งตัวหั่นแม่
อันนี้พระเอก นี่ลูก
เออ
ลูกสองคนลืมลูกเขาแล้วตี ลืมผัวแล้วตีวาด
โอ้ อันนี้ นี่ติพระเอกพ่อใหญ่สลี
พระเอกในท้องเรื่อง
พระเอก
ปาด เจ้ากะสร้างเฮ็ดเนาะ
ไม่หยัง
คนบืดบ่อยากเป็นหยังจังเอาลิงมาเฮ็ดพระเอก
มันอยู่ใกล้ลพบุรี
โอ้ย อีแม่เจ้าจำเราบ่ได้
ไม่หยัง
เราไปลำภาคใต้ว่าหัน เราไปทางมาเลเซีย
เออ
เราเลยไปเปลี่ยนชื่อใหม่
ซั่นบ่
เออ ชื่อเป็นผู้บ่าวมาเล
ชื่อจังใด
กูมีดอลอมาแซะ เจ้าคือบ่เปลี่ยน
โอ้ ให้แม่เปลี่ยนอยู่ติ
มันจังสิเข้ากัน
เอาเปลี่ยนให้แน่สั่น
อีพ่อกูมีลอมาแซะ เจ้าก็ต้อง กูมีลอดอมาแงะ
ข่อยก็เปลี่ยนคือกัน
แน่
เอาเปลี่ยนจากอูดเป็นชื่อมาเล
อูดมีแต่ไม่ได้แซะ
ไว้คันสั่นข่อยก็เปลี่ยนตัว
เอายายจื้นก็เปลี่ยนแหละ
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนเป็นมาเล
จ้า
ชื่อว่า
มีนอนรอดอมาแซะ ไม่มีใครมาแวะก็เลยเอามีดฟันจนเละ
มาชื่อยาวแท้
เอ้า แค่ชื่อได้เนี่ย คันนามสกุลเจ้าสิหนาว
โอ้ นามสกุลยาวกว่านี้อีก
ยาวกว่านี้อีก
นามสกุลว่าจั่งใด
แสนว่า
วาด สร้างลืมแท้ นี่ละไอ้บรรจุน
ข่อยบอกเจ้าแล้วแม่นบ่
บอกหยัง
ว่าอย่าพาลูกสองคนมาหาข่อยอยู่นี่
มันเป็นหยัง
จังได
คันมาหาข่อยอยู่นี่น่ะ คันเพิ่นฮู้มันสิเป็นจังได๋ ฮู้บ่ พาน้องมาเฮ็ดหยัง แม่บอกแล้ว ว่าอย่าพาน้องมา แม่บอกหลายเทื่อ แม่บอกหลายเทื่อแล้ว แม่บอกหลายเทื่อแล้ว
ตายแล้ว
รถเหยียบไก่ง่วง
ไก่งวงยังไหนอยู่เนี่ย
เออมันคือไก่ง่วง
มันไก่งวง
ไก่หยัง
ไก่ตอก
ไก่ตอก
วักษณา
ขาเฮีย
โอ้ย
แมงแสงผู้ใดไม่อาคมคำอยู่หน้าร่างเฮาฮะ
เออมันเป็นพวกขอทานค่ะเฮียขา
ฮะ
พวกขอทานค่ะ
พวกขอทาง
ค่ะ
มึงสิขอทางไปใส่มึงสิเอาทางดำหรือทางแดง
เอา
โอ้ยมันบ่แม่นทาง ขอทานขอตังอ่ะ
อ๋อขอตังขอทาง
ค่ะ
ถามมามึงว่ามึงหัวจักอาเฮียหลีวะ
ฮะ
ว่าลีอาเฮียหลี
คนจังใดจังซื้อว่า
ไอ้ยาเรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องหล่อเล่งแล้วว่าไม่ใช่เพื่องเล่งของเรื่องนะ
ผู้ใดอะ
ของแถวปทุมธานีหูจักว่าเมื่อพ่อว่าแล้วเปิดล่างทองอยู่ในปทุม
โอ้เจ้าของห้างร้านทอง
โอ้ร้านทอง
อ่ะ
ซื้อว่าจังได
ล้างขายทองเฮียจริงฮะ
เจ๋ย
เฮียจริงฮะคันว่าเป็นเจ๊กเป็นเฮียจังไหนจ้างหอบแค้นมานำบ่
เอาเราเป็นหมอแคน
โอ้เป็นหมอแค้นพร้อม
ไอ้ยาจังไรจังว่าว่าเป็นหมอแข้ง
เอาก็ถือแค้นเนาะ
มั่งไม่แม่งจังสั่ง
เอาเจ้าไป
ว่าเลยนะเป็นของมีอยู่มีจริงว่าเลยเป็นของบ่ขาแข้ง
โอ้เป็นคนบ่ขาแค้น
โอ้เจ้ามีอยู่มีกินเจ้าเลยบ่ขาดแค้น
เมียงแล้ว
ชีวิตหมู่เจ้ามันคือต่างกับชีวิตหมู่ข่อยแท้
ชีวิตของตัวเป็นแนวไหน
ชีวิตหมู่ข่อยมันทุกข์มันยากหมู่ข่อยก็เลยค้อนแค้น
ใครอยู่ดอกสองคนพวกเจ้าพากันมีแค้นอยู่แต่ว่าไทเฮาดิขาดแค้น
ไอ้ยาเรื่องเลยนะว่าเบื้องหน้าเลี้ยวแล้วเราเป็นของจริงนะนี่นะว่าเอิงอาตีนะ
ข่อยนี่นะ
ว่า
คืออติ
อุ้ยใบหน้านะว่าตีอ่ะ
ตีหยัง
ตีหิต
เออใครอยู่ผู้นั้นตีหิตนั่น
เออ
คอยตีล่ะ
เป็นหยังบาดเนี่ย
หิตติด
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นะว่าสิบอกลือให้นะมือเล่นะว่าออกมาเลยอยากจะหูว่าลืมมาไม่ทุไรอย่างกัน
เฮ้ยถ้าท่านไม่อยากตายส่งแม่นางเหยปีมาให้เราดูนี้
โอ้ย
<laughs> เจ้าช่างกล้าพูดจาสามหาว
หาวเดียวข้าก็หลับแล้ว
โอ้
เจ้าคิดยังไงถึงจะคิดจะล้มช้างเอางา <laughs> แม่นางคนนี้เป็นแม่นางของข้า <laughs> เอาไปเลย
ว่าอย่างไรอีกแล้วบ่
คือบ่หามบ่หวงแน่
นะฮามจะได้พูดสาวปทุมงามงาม
โอ้
เฮียขา วาดบ่ไปอยู่น้ำดอกเบิ่งดูหั่นน่ะหนาคือสัตว์ประหลาดนี่ว่าสิอยู่น้ำเฮียค่ะเฮียขา
ไอ้จ้า เออเฮ็ดอยู่โดนๆเด้ออันฉากนี่นะ
ไม่ยัง
เอ้าก็มีโอกาสก็ย่ำแสดงนี่ละ
โอ้หมอลำชุดนี้อ่านกินกันแล้วเว้ย
บ่แม่น
เยอะว่าเรื่องบ้องนานะ
ว้าย
อู้เรื่องนี้ก็โง่เฮงบ่ใช่ย่อยนี่นะ
โอ้เฮงดี
โอ้ช่องผมกะลีใบหน้ากะรูปใครอ่ะ
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
เออใครกูนี่
แม่เฮีย
ฮะ
รู้สึกว่าเฮียนี่พูดจา
พูดใจยังอ่ะ
แม่งยัง
บกวนบกวนบกวน
กวงติง
คนที่
เดี๋ยว
โอ้เป็นตา
เดี๋ยวก็บ่มีนี่นะเอาจังซี่นะ
เอาไหน
เลือดสองข้องละมาบังว่านะรีบใส่หัวออกไปเอาเงินให้มันไป10 บาท
ห่อย
ถ้าหากว่าเลือดสองข้องแล้วกังเมาเรือแล้วกังไป
คุยกันค่ะเฮียขา
ว่าเป็นข้องจริงว่าพุกถูกเลี้ยว
บอกไหม
ถ้าเลือดสองข้องเลยละกังเมารู้เรื่องละกังไป
แยกกันค่ะเฮีย
หาแยกก็แยกว่าเรียกพวกหัวจริงๆฮะ
เฮียตี อย่าเฝ้าไปมันนี่ก่อนเฮีย
ยัง
เฮีย
ฮะ
มาเอาเขาไปได้นี่
มึงมาอย่างน้ำเขาบังหน่อยๆเนี่ย
เอามันไปหยังมันมาแสดง
แขนสีอุ่นๆกูว่าบ่ขี่กับเงียวเหรอ
ก็ถือว่าเป็นโชคของมึงแล้วกัน
อีหลีเลยวนบ่เลย
เอามานี่
มันไห้เนาะเด็กน้อยมันตื่นเนาะ
เอาใบเบิ่งก็ได้ตัว
อันมันตื่นพอมันนี่หนาก็คือลิงพด
เอาบ่ได้คือลิงเด้ลิงมันคือกู
นี่ วาสนา
ค่ะเฮีย
ไล่มันออกไปนะถ้าว่าออกมายังเห็นอยู่นะตายนะ
ว่าให้คุยกันแน่เฮีย
เฮียขา
ฮะ
เฮียเอาสิเดี๋ยวว่าสิจัดการมันเองคนพวกนี้คันมันบ่หนีว่าสิเอิญตำรวจมันลากข้อมันหนี
ฮะเอิงตำรวจ
ค่ะ
เอิงมายังตำรวจคือว่าเอิงเจ้าหน้าที่
โอ้มันก็อันเดียวกันล่ะค่ะเฮียขาเอาจังซี่
เอาจังไร
ให้เฮียนี่กับเขาไปพักผ่อนในห้อง ไปกินกาแฟเช็คอินถาวาดอยู่ในห้องนะคะเฮียขา
กาแฟเช็คอินจริงเราแฟงชอบ
ค่ะ
หาคำตอบเลยตัวคงเอง
ค่ะ เดี๋ยววาดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะเฮียแค้นอันนึงมาเอาไปค่ะ
ว้ายไอ้สัวกูมึน
อีแม่เจ้าบ่เรียกตัวนี่บ่ครับน้องติ
รู้โตนหัวปอดมันหยัง
วาด
มันเฮ็ดมันต่างหยังที่แตกแต่เหล่าแต่ละมือแต่ละแว่นนี่ มันได้เป็นยังตีย้อนหยัง
กลุ้มใจคันบ่กินกับคือว่าละ
ยังตีแล้วมึงมีปัญญาหาบ่หาซื้อกินคือเขาบ้านั่น
เจ้าได้ผัวไหมได้ผัวเก๊ก
เออผัวเก๊กเห็นบ่นั่น
ไป เฮาวาด
เขากินกาแฟเช็คอินนั่นเห็นบ่มึงหามากินคือเขาได้บ่กาแฟเช็คอินกินแล้วแฟนชอบ หาคำตอบด้วยตัวคุณเองสิคะมึงกินเป็นบ่คันมึงกินได้กูสิไม่อยู่นะมึงบักขี้ค่ะบักสนานนะบักซาดซัว
คือว่าม่วน
กินจังไหนมันถูก
ทุกข์หลายกับพาลูกมึงหนีเอาไป
เจ้าไปเฮ็ดบาปลูกกับเต้าแท้
แต่ที่ซื้อกินซื้ออยากซื้อเขากินแต่ละมื้อนี่ก็บ่มีสแต็กแล้ว
ข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อแล้วมันบอก ว่าอย่าพามันมาหาข่อยมันเป็นยังไงมันมาแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ลูก
ห่วย
ลูกได้วาด โอ้ เป็นถึงขนาดนี้เชียวเหรอ วาด
คันเฮียเพิ่นฮู้ว่าเจ้าน่ะเป็นผัวข่อย ว่าสองคนนี่มันเป็นลูกข่อย มันสิเป็นจังไดรู้บ่
เป็นจังไดอ่ะ
เขาเสียปืนมากรอกปากมัน
โอ้ย ข่อยบ่อยู่แล้ว หมอลำมีปืนบาด
เอาลูกกูมา อย่าเอาเข้าไป
เออ บ่ละ บ่เอาเข้าไปจะได้ ซุนี่มันลักเด็กน้อยเก่งคือหยัง
ลักเด็กน้อย
โอ้
ว่า
แม่
ขึ้นไปอยู่บ้าน
แล้วตัวนี้พ่อเนี่ยเป็นหยัง
เออ เห็นตัว
วาด ขึ้นไปอยู่บ้านเฮาตัววาด ไปอยู่บ้านเฮาสำราญบ้านเฮาตัว ไปเอาบุญไฟอยู่บ้านเฮาพุ้นม่วนกว่านี้
เออ แม่น
ไอ้บุญจันทร์ เจ้าทุกข์ปานนั้นติอ้าย
ทุกข์เสียเหลือเกิน ทุกข์หลายหลาย ทุกข์จนได้แก้ผ้าขี้ วาด
ข่อยขอโทษ ข่อยเฮ็ดไปจังซั่นก็ย้อนว่าข่อยย้านเฮียเพิ่นฆ่าหมู่เจ้า
บ่วาด บ่เป็นหยังดอก พี่บ่ได้ถือสาหาความดอก
เมือบ้านแล้วเนาะแม่เนาะ
คือโตนลูกเนี่ย
วาสนาน้ำตาร่วง
โศกแล้วบาดนี้ หมดโศก หมดโศก
อ้ายบุญจันทร์มาทวง
ขึ้นไปบ้านเฮาวาด จะได้พี่ก็บ่ได้ตีเลยว่าดอก เนาะ
ใช้ตาทอพ่อ
โอ้ย เวียนหัวพระเอก
<laughs>
กูจะเซากินก๋วยเตี๋ยวแต่มื้อนี้
เป็นหยัง
มันคือลูกชิ้นเอ็น
อีพ่อ มาถามเนี่ย เจ้าไปนอนอยู่ไสจังใด จังให้ผ้าอ้อมกัดหัวปานนั้น
โอ้ย ไปเหนือไปนอนนี่รอโพดปวก โอ้ ไปไต่
ปวกกิน
ปวกยอง
โตหากยังบ่พร้อม สิยอมข้าว่าผัว
ขึ้นแม่บ้านไปอยู่กับลูกกับผัวเถอะวาด
แล้วได้หลงเกือกลัว มั่วหมู่กามมาลม บ่สมเข้าคนดี บ่คู่ศักดิ์ศรีอาย
เมือบ้านแล้วเนาะแม่เนาะ
คิดแล้วหายใจสั่น
รู้ตัวลูกนะว่า
รู้ตัวลูก
ลูกของแม่ก็สำคัญ
เอาละ บทนี่
ไม่หยัง
ให้กูเล่นเถอะเว้ย ให้กูขอเล่นถ้าบทนี่ บทศพไหนพ่อเล่นซะลูก
พี่ผม
อ่ะ
โอ้ย
ลุกลุก อยากเล่น
ให้เล่นนำแน่ ให้เล่นนำแน่บทนี่
เอานั่งลงค่ะ อยากเล่นอ่ะ นั่งลงดีๆ โศกให้มันคือ หยอให้มันคือ หันหน้าไปทางท่านผู้ชม
แม่ ขึ้นแม่บ้านไปอยู่ในพรเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดปากให้มันคือก่อนนั้น
โอ้ย คันกูมีลูกผู้จังซี่ กูตัดสายอูตั้งมื้อแรกพุ้น
วาสนา
ไอ้บุญจันทร์
โตบ่คิดฮอดอ้ายบ่ล่ะ
อ้ายบ่เคยลืมอ้าย
ไปอยู่บ้านไหนพ่อเนาะแม่
วาดบ่ลืมอ้ายจักเทื่อ วาดฮักอ้ายมาตลอด
วาดยังฮักอ้ายอยู่บ่
ไอ้บุญจันทร์
วาด
อ้าย
โอ้ย
ไม่ยังอีบัด
อย่าเอาละ ให้กูเล่นจักเทื่อแน่บทเนี่ย
อิหยัง
เป็นลูกก็เอาเปรียบ เป็นพ่อก็เอาเปรียบคือเขา
โอ้ย ก็จะเป็นเจ้ายากเนาะ
มันบ่ทันนี่ฮอดบทเจ้าหั่นแหม
บ่ทันฮอดบท
เอากะกอดพ่อแล้วก็สิมาซบลูกหั่นเด้
ใจฮ้อนเด้อกู กูจะซบบทนี่
ใจเย็นๆ เฒ่าแล้ว
เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
บ่มันเกิด บ่มันใช้กินมันขึ้นติ
เร็วๆ เนี่ย
อย่าตดลูกแน่นั่น
แม่ขึ้นแม่บ้านไปอยู่บ้านโนนสำราญ
สงสัยบ่ใช่กินมัน
ลูก ลูกคือเป็นตาลูกตอนแท้
เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก
ลูกของแม่ก็สำคัญ
โอ้ย ผมแต่ดากแต่นอกกูนี่เนาะ
อยากกลับบ้านคือเก่า
ดากก็ดากบ่แปลง
แต่ยังเฮ็ดบ่ได้ แข็งใจไว้สิไล่หนี
จังได๋ก็ขึ้นไปบ้านเฮาเถอะแม่
การสูเฮ็ดจังซี่มันดีบ่ กูขอถาม ตำมายามศักดิ์ศรี หมิ่นศักดิ์ศรีในบ้าน พวกคนพาลหาเรื่อง หรือเป็นแก๊งกวนมึง เดี๋ยวสิแจ้งตำรวจยอง กูบ่มีพี่น้องตระกูลให้ ไปหมูลิง ไป
เจ้าเป็นบ้าติจังเฮ็ดลูกปานนั้น
กูบ่เป็นบ้าดอกบักฝ้าย
เอา
บ่ต้องมาเว้าเลย
โอ้ย พ่อกะตบสองต่อย
ตบแม่งเตะปากมึงหั่น
เอาบ่ได้ตบ
ใครตบมึง มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้บักแหลม
เอา คือออกกูออกมึงบาดอีจักจั่น
ออกกันแล้ว เปลี่ยนบทนั่นบทนี่ อยากซบเขา อยากแตะอังเขาว่าติ เฮ้ย บักเฒ่าหัวงู มือล้วนบักเชอรี่ มึงอย่าเอามันมาเล่นกับกู กูบ่เล่น
เอ้า กูเกี่ยวหยังกับมึง
เกี่ยวกับกูละ เป็นนำมึงหั่นละ
มันเป็นนำบักห่านี่แหละ
บ่ เป็นนำ
เปลี่ยนบทนั่นบทนี่ บ่บอกเจ้าของ
คือสิว่าเจ้าของคักแท้
เปลี่ยนมาสั่น
เบิ่ง
สิไปไสอยู่เนี่ย
โอ้ย เมียกูผู้งามกว่ามัน กูบ่ได้แคร์ดอกนะ
เอา มึงสินำมันไปหยังวะเนี่ย
กูสิไปฆ่ามันน่ะ
เอาผัวมันอยู่หั่น
ฮะ
ผัวมันอยู่หั่น
บ่ไป ผัวมัน
โอ้ ขอเวลาเด้อพี่น้องเด้อ พระเอกกับนางเอกทะเลาะกัน เปลี่ยนเกี่ยวพระเอกนางเอกคู่ใหม่มาลำให้พี่น้องเฮาฟัง ช่วงนี้พี่น้องเฮาเบิ่งโชว์จักหน่อยก่อน จั่งพ้อกันใหม่ครับ